สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเอิร์ธนะครับและที่นี่คือรายการ Talk About Time <laughs> แล้ววันนี้เรามาอยู่กับนาฬิกา Caterpillar รุ่น RETRO D MULTI ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย หลายๆ คนคงเห็นโลโก้คุ้นๆกันใช่ไหมครับว่านี่คือโลโก้อะไร เห็นได้ตามรถแทรกเตอร์ รถขุดดิน รถแมคโครนะครับผม ทุกคนคงคิดว่าแบบ เอ้ย เนี่ย มีแค่รถแมคโครหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วแบรนด์เขาเนี่ยทำนาฬิกาด้วย และจะบอกให้ว่านาฬิกาเขาเนี่ยถึกทนมากๆเลย ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยเขาทำมาจาก stainless steel นะครับผม ซึ่งมีความแข็งแรงทนทาน และป้องกันการเกิดสนิมอีกด้วย โอเคนะครับ ต่อมาเราก็จะมาพูดในส่วนของตัวสายนาฬิกานะครับผม ซึ่งเขาจะ เย็บกันระหว่างตัวด้านในอาจจะเป็นซิลิโคน และตัวด้านนอกอาจจะเป็นตัวไนลอนครับ ซึ่งตัวซิลิโคนเนี่ยจะช่วยในการกันน้ำกันเหงื่อครับผม แล้วก็การบาดของตัวสายครับผม ซึ่งสองตัวเนี้ยพอรวมกันอ่ะ คือใส่แล้วดูเท่สุดๆ แล้วเจ้าเครื่องนี้นะครับผมเขายังรับรองมาแล้วนะครับว่ากันน้ำได้ถึง 50 เมตร แล้วก็ใส่ว่ายน้ำได้ ใส่โดนฝนได้นะครับผมใส่อาบน้ำได้แน่นอนครับ โอเคนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องฟังก์ชันการใช้งานกันนะครับ ได้ข่าวมาว่าเขาใส่มาถึง 3 กลไกด้วยกัน มาดูพร้อมกันครับว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ปุ่มแรกนะครับผม ปุ่มแรกเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่า Light ที่แปลว่าไฟ ก็คือเราสามารถเปิดไฟได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยู่ทำงานกลางคืน หรือว่าอยู่ในช่วงแบบค่ำๆอยู่ในห้องนอนเนี่ย แล้วเพื่อนๆอยากจะดูตัวแบบนาฬิกาเนี่ยคุณเพื่อนๆแค่เปิดตัวไฟขึ้นมา คือในสตูดิโอเนี่ยไฟอาจจะจ้านิดนึง ก็เลยเหมือนแบบอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าเกิดอยู่ในที่มืดๆอ่ะ แล้วกดตัวไลฟ์เนี่ย มันจะขึ้นเป็นแสงสีฟ้าขึ้นมาให้ ต่อไปจะเป็นปุ่มที่2นะครับยังอยู่ที่ซ้ายมือเหมือนกัน จะเป็นปุ่มล่างสุด ปุ่มล่างสุดเนี่ยจะเป็นปุ่มโหมด สามารถเปลี่ยนโหมดต่างๆ ได้ตามต้องการ เช่นโหมดเวลา วันที่ นาฬิกา time zone ที่ 2 หรือการจับเวลาเนี่ยจะอยู่ที่โหมดที่ 2 ต่อไปปุ่มที่ 3 ที่เป็นปุ่มกดนะครับ ปุ่มที่ 3 จะอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านขวามือ จะเขียนว่าเซต อันนี้จะเป็นในการเป็นปุ่มใช้ในการเซตระบบต่างๆในตัวโหมดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเราจะมาถึงในส่วนของตัวเม็ดมะยมกันอยู่ด้านขวามือนะครับผม นี่เพื่อนๆจะเห็น ตัวขวามือเนี่ยตรงนี้เขาจะเรียกว่าเม็ดมะยมที่จะมีตัวพลาสติกสีขาวเนี่ย ปิดเอาไว้ให้อยู่ เพื่อนๆสามารถดึงเอาออกมาได้เลยนะ พอเพื่อนๆเอาสลักออกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เลือกหมุนตามนาทีเวลาที่เราต้องการได้เลย นี่มันก็หมุนได้ นี่หมุนไปทางนี้นะครับผม พอเราได้เวลาที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เรากดสลักเข้าไปใหม่ เวลามันก็จะเดินตามปกติแล้ว นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเอิร์ธจะมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าโหมดตั้งค่าเป็นยังไง จะยกตัวอย่างการจับเวลา เราจะไปที่ตัวโหมด ตัวโหมดเนี่ยคือปรับไปเรื่อยๆ โหมดจะอยู่ประมาณอันสุดท้ายเลย มันจะขึ้น 0000 เนี่ย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจับเวลา เพื่อนๆกดไปที่ตัวเซต มันก็จะจับเวลาให้เราแล้ว นี่ แล้วเพื่อนๆต้องการจะหยุดเวลาก็กดตัวเซตเข้าไปใหม่ หนึ่งที หยุดแล้ว แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะรีเซ็ตใหม่หมดเลยเนี่ย ก็กดค้างไว้ นี่ เอาง่ายๆนะครับผม ไอ้ปุ่มเซตเนี่ยคือก่อนตั้งค่าเมนูอื่นเราควรจะต้องแบบว่ากดปุ่มเซตค้างไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างตัว อันนี้จะเป็นตัวโหมดเวลาปกติ ก็คือกดเซตค้างไว้ พอได้เสียงติ๊บปุ๊บอะตัวเวลามันก็จะให้เรากด เลือกเวลาได้เลยก็คือปุ่มโหมดนะครับ เราก็เลือก ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วเราก็จะไปที่ ชั่วโมง แล้วกดตัวโหมดเหมือนเดิม เลือกเวลาที่เราต้องการ อย่างเช่น ตอนนี้เวลาบ่ายสาม เรากด4 โมงแล้วกัน แล้วก็กดเซตค้างไว้ มันก็จะไปที่ตัวเวลานาที เหมือนเดิมเราจะตั้ง4 โมงครึ่ง เราก็เลื่อนไป เอาสัก4 โมง 20ก็ได้แล้วกดเซตเหมือนเดิม แล้วก็ต้องเลือกตัวเวลาชั่วโมง เราเลือก24 ชั่วโมง กดเซต เซตพร้อมเรียบร้อยแล้ว นี่ 16:20 น.เรียบร้อยครับง่ายๆ บอกเลยนะครับผมว่าฟังก์ชันเขาครบจบภายในเรือนเดียวจริงๆเลยครับผม ส่วนอันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เดี๋ยวเอิร์ธมาสรุปกันว่านาฬิกาเรือนนี้มีอะไรกันบ้างสำหรับอันนี้นะครับผมตัวเรือนนะครับเขาทำมาจาก stainless steel ซึ่ง เขามีความแข็งแรงทนทาน ไม่ว่าผู้ชายจะเป็นสายบู๊สายบุกน้ำลุยไฟเนี่ยก็ตอบโจทย์แน่นอนครับผมคุ้มค่าจริงๆ แล้วก็ใครที่แบบใส่เอาเที่ยวเท่ๆ หรือว่าใส่ทำงานเท่ๆ ก็ได้ครับผมและที่สำคัญเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้สามารถทนต่อแรงดันน้ำถึง 50 เมตรเลย และนี่คือทั้งหมดของนาฬิกา Cat RETRO D MULTI นะครับสำหรับเหมาะสำหรับคุณผู้ชายสายลุย แล้วก็กำลังมองหานาฬิกาที่แบบตอบโจทย์ชีวิตประจำวันว่า อยากได้นาฬิกาที่ทนทานต่อการใช้ชีวิตเนี่ย ตัวเนี้ยคุ้มมากๆครับผมสำหรับวันนี้รายการ Talk About Time ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมในวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย